สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการสอนวิธีการดูกำไรและขาดทุนนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ผมสไตล์แบบง่ายๆนะครับ ในรูปแบบที่ผมใช้นะครับ ผมก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคสไตล์ในรูปแบบของผมเองนะครับ เวลาที่ผมจะเช็ค หรือว่าผมจะดูนะครับว่าอยากได้กำไรเท่าไหร่นะครับ หรือว่าตอนนี้เนี่ยกำไรไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมก็จะมีเทคนิคการเช็คประมาณแบบนี้ครับ อันดับแรกนะครับ สมมุติเลยนะครับ สมมุติว่าเรา มาดูที่ Market ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง 1 เหรียญขึ้นมาแล้วกันนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็น Bitcoin แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็มาดูที่กราฟครับตรงนี้ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ สมมุติว่า ผมเนี่ยทำการซื้อ Bitcoin ไปนะครับ ในราคาตรงนี้นะครับ ในโซนตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,500,000 นะครับ สมมุตินะ ผมซื้อไปที่ราคา 1,500,000 นะครับ และปัจจุบันนะครับ ราคาพุ่งมาถึงตรงนี้นะครับ 1,519,999 นะครับ ผมอยากรู้ว่าณปัจจุบันตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันบวกมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถูกต้องไหมครับ วิธีการคิดอย่างง่ายนะครับ ก็คือ ให้เรานะครับมาเลือกเครื่องมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ คลิกเข้ามา1ทีนะครับ และให้เลือกมาที่ตรงนี้ครับ เครื่องมือที่ชื่อว่า Date and Price Range นะครับผม ตรงนี้ คลิกเข้ามา1ทีนะครับ แล้วเราก็กดจิ้มไปที่หน้าจอ1ทีแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงปุ่มสีดำๆตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่ง แล้วก็ลากขึ้นมา นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้เรานะครับ คลิกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในตรงนี้แหละนะครับ คลิกจิ้มไป1ที จิ้มเสร็จปั๊บมันจะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวลากออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ให้เราขยายนะครับเอาปุ่มนี้นะครับ มาอยู่ด้านฐานล่างสุดนะครับ ก็คือราคาที่เราเข้า นะครับ ก็คือที่ 1,500,000 ใช่ไหมนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ สังเกตด้านขวามือนะครับ ที่มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็ราคาวิ่งลงนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่ 1,500,000 โดยประมาณ ประมาณนี้แล้วกันโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ไปที่ราคาปัจจุบันเลยนะครับ นี่ ไอ้ตุ่มด้านบนนี่เห็นไหมนะครับ ก็ให้เลื่อนมาที่ราคาปัจจุบันนะครับ หัวบนสุดตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดราคาปัจจุบันจริงๆมันอยู่ตรงประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็กดจิ้มไปที่หน้าจอหนึ่งทีนะครับ มันก็จะหยุดประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวขอขยายนี้เพิ่ม นิดนึง โอเค นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่า ราคานะครับที่เราเข้านะครับในโซนนี้ 1,500,000 นะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาอยู่ตรงโซนนี้ นะครับ เราจะได้กำไรนะครับ ตอนนี้ก็คือความต่างเนี่ยอยู่ที่ 1% นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้กราฟมันมีการเด้งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ต้องเด้งขึ้นมาอีกนะครับเราก็ต้องเลื่อน ขึ้นอีกประมาณนี้ ตามนี้เห็นไหมกราฟมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้ตลอดเลยครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับว่ากำไรไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าในช่วงหัวตรงนี้นะครับถึงตูดตรงนี้เนี่ย นะครับ มันวิ่งอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ คลิกเข้ามาหนึ่งทีนะครับก็ลากหัวนี้ขึ้นไป ก็ปรับฐานมานิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะเห็นนะครับว่าความต่างนะครับความสูงนะครับราคาจากตรงฐานตรงนี้นะครับถึงหัวตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.68% นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เทคนิคนี้เท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าเวลาที่ผมเนี่ย ซื้อไปที่ 1,500,000 ใช่ไหมครับ และผมจะตั้งเป้าไปที่ประมาณ 1 2 3% อะไรประมาณนี้นะครับผมจะใช้วิธีคำนวณแบบนี้ครับก็คือให้เรานำราคาที่เราเข้านะครับอย่างเช่นสมมติผมเข้าไปที่ราคา 1,500,000 ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่เครื่องคิดเลขเลยครับคิดแบบง่ายๆนะครับสไตล์แบบบ้านๆมาที่เครื่องคิดเลขนะครับเราก็ใส่จำนวนเลยครับ 1,500,000 นะครับในราคาที่ผมซื้อไปสมมตินะในราคาที่ผมซื้อไป 1,500,000 ไม่ว่าผมจะซื้อจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผมจะนำราคาที่ผมเข้าเนี่ยนะครับบวกไปอีก 3% สมมตินะครับบวกอีก 3% นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะได้กำไร 3% ผมจะต้อง ขายที่ราคา 1,545,000 บาทนะครับแล้วเราก็ไปดูที่กราฟนะครับว่าไอ้ราคาตรงเนี้ยมันสูงหรือเปล่า 1,545,000 ใช่ไหมครับนี่ นั่นหมายความว่าเป้าของผมนะครับก็คืออยู่ที่โซนประมาณนี้นะครับ เอาอันนี้มานะครับมาตีเป้า 1,545,000 เนาะเมื่อกี้ ประมาณนี้แล้วกัน 45,000 โอเคประมาณนี้ นั่นหมายความว่าถ้าผมจะได้กำไร 3% นะครับในจุดที่ผมเข้าตรงนี้เนี่ยผมจะต้องมาขายนะครับที่โซนประมาณนี้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดกำไรนะครับหรือว่าวิธีการดูนะครับว่าถ้าเกิดเราจะได้ 3% นะครับหรือว่า 2% 5% อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องไปออกที่ตรงไหนนะครับผมเราจะต้องไปขายที่ตรงไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับก็ทุกคนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับวิธีนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับในวิธีแรกนะครับก็คือให้มาเลือกที่เครื่องมือตรงนี้นะครับอย่าลืมนะนี่ นะครับ Date and Price Range นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับสามารถใช้ตรงนี้นะครับดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการบวกลบได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับกระเป๋า Exchange นะครับผมในการซื้อขาย Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็น Binance Bitkub หรือว่า Satang Pro นะครับก็สามารถสมัครใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็น Binance เนี่ยจะได้รับส่วนลดในเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยนะครับอยู่ที่ 20% นะครับผมก็สามารถสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ